ทุกคนพาทุกคนมาเดินตลาดสามชุกร้อยปีนะคะ วันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะทุกคน ก็จะโล่งๆประมาณนี้แต่ก็มีร้านค้านะคะทุกคน แต่ก็คนไม่ได้มากแบบว่าจะต้องดันกันขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ว่างแล้วต้องการว่ามาเที่ยวตลาดสามชุกร้อยปีวันธรรมดาก็มาได้นะคะ มีของขายนะคะทุกคน เนี่ยอย่างเช่นวันนี้ก็มีทัวร์เด็กน้อยๆหนูๆน้องๆมากันนะคะ เนี่ยขนมก็ยังมีขายอยู่นะคะทุกคนตามซอยเนี่ยนะคะถามว่าก็มีของขายเหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะคล้ายๆกันนะคะ มาได้เลยนะคะ วันธรรมดาก็มาได้นะคะ คนไม่เยอะด้วยนะคะอย่างเช่นร้านนี้ร้านเจ๊จุกนะคะ หมูแดดเดียว นี่เจ๊จุกหมูแดดเดียวถ้าเกิดใครมาสามชุกตลาดร้อยปีต้องมาซื้อหมูเจ๊จุกนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรเจ๊ <laughs> นี่มีทอดกับไม่ทอดนะคะ ไม่ทอดก็1กิโล340ครึ่งกิโล170นะคะ ถ้าแบบทอดก็ราคาตามนี้เลยนี่ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครมาสามชุกตลาดร้อยปีก็อย่าลืมนะคะ เจ๊จุกนี่เจ๊จุกเลยใช่ไหมนี่เจ๊จุกเลย
ชิมได้ค่ะ
นี่ค่ะ ถ้ายังไงก็มาที่ตลาดสามชุกร้อยปีนะคะ มาซื้อหมูแดดเดียวกันด้วยจ้า แล้วก็อย่าลืมนะคะไก่ศาสตร์นะคะในไก่ศาสตร์แบบนี้เลย และที่สามชุกร้อยปีก็มีสาลีเอกชัยนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องไปแวะที่สุพรรณบุรีในเมืองเลยก็ได้ ที่นี่ก็มีนะจ๊ะนี่ แล้วนี่ก็มีขนมกรุบกรอบซื้อของเป็นของฝากได้เลยนะจ๊ะ นี่ ที่ต้องไม่ลืมมาตลาดร้อยปีก็คือนี่เจ๊อ้าวบะหมี่เกี๊ยวนะคะ เส้นทำเองนะคะ ทุกคนโอ้โหขอบอกว่าเจ้านี้เป็นเจ้าประจำของร้านป้าพรเลยถ้ามาทีไรต้องมาทุกทีและวันนี้ก็เราซื้อกลับบ้านแบบนี้เลยค่ะทุกคน และก็ตลาดสามชุกร้อยปีมาก็ต้องซื้อปลามาปลาสลิดนะคะ นี่ปลามาปลาสลิดแบบนี้เลยนะคะทุกคนปลามาโลละ200 บาทนะคะ มาถึงสามชุกร้อยปีแล้วต้องซื้อปลาม้าไปด้วยนะคะ ขอบอกว่ารสชาติไม่ธรรมดาเลยมาถ้าไม่ซื้อนะคะ มาไม่ถึงสามชุกตลาดร้อยปีนะทุกคน ชื่อดังก็คือเป็ดย่างจ่าเชิดแบบนี้เลยนะคะขายอยู่หน้าร้านกาแฟแบบว่ากาแฟร้านนี้อยู่มาดั้งเดิมคู่กับตลาดสามชุกร้อยปีมาซึ่งนานมากหลายสิบปีขอบอก ของฝากของขายก็มีนะจ๊ะนี่กระเป๋าลูกเล็กๆน้อยๆนี่ใส่แก้วน้ำสะพายก็ได้นะคะ ซื้อเป็นของฝากคนที่ไม่ได้มานะฝากเพื่อนฝากฝูงฝากลูกฝากหลานก็ได้เลยนะจ๊ะแล้วปลาเล็กปลาน้อยแบบนี้ก็มีนะไม่ต้องไปถึงทะเลก็มีแล้วนะจ๊ะจะเอาหวานไม่หวานแบบไหนนะคะ มีแบบนี่ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนและนี่ก็เป็นขนมนะคะ
มาได้ของฝากได้นะคะ
นี่แบบนี้เลยนะคะ มีกรอบก็มีปลาเส้นปลาสายมีหมดเลยนะจ๊ะทุกคนไม่ต้องไปถึงทะเลก็มีนะ ที่สามชุกตลาดร้อยปีของเรานี่เอง แหนมตุ้มแหนมไม่ตุ้มก็มีนะคะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้ก็มีแคบหมูน้ำมันหมูเลยนี่หอมๆเลย ทอดกันมาใหม่ๆนะคะมะระขี้นกแบบนี้ก็มี ขนมก็มีนะจ๊ะขนมหวานขนมหวานอ้าวเจ้าแมวเหมียวพี่แมวเหมียวสามชุกตลาดร้อยปี ทุกคนอันนี้เป็นซอยหนึ่งบริเวณซอยหนึ่งนะใครข้ามมาก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณซอยหนึ่งกันเนี่ยเนาะมีของขายตลอดนะคะ วันธรรมดาอย่างนี้ก็มีนะทุกคน อย่าคิดว่ามีแต่เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะ ทุกคนวันธรรมดาก็มีแบบนี้เลย ร้านค้าแบบนี้เยอะๆแบบนี้แหละเหมือนวันเสาร์นั่นแหละ ถ้าเกิดใครไม่ชอบคนมาก เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาวันธรรมดาได้เลยนะคะ ทุกคนโอเคประมาณนี้ วันนี้ป้าพรก็มา อัปเดตละกัน ซึ่งป้าพรมีคลิปสามชุกตลาดร้อยปีเนี่ยเยอะมากแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นอัปเดตอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ถ้ายังไงใครสนใจก็มาได้เลยนะ วันธรรมดาเนี่ยมาได้เลยนะคะ มีของขายไม่ต้องกลัวว่าจะอดนะคะ ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งข้าวทั้งของกินเล่น ของกินไม่เล่นนะคะ ของฝากทางบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะแยะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าชอบใจคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ